เนี่ยผมบอกว่าระบบการประชาสัมพันธ์เนี่ยมันถึงสำคัญไง ระบบการประชาสัมพันธ์เนี่ยสำคัญนะฮะ ผมบอกว่าถ้าประชาสัมพันธ์เนี่ยตอนเปิดจองประชาสัมพันธ์ให้ทั่วถึงเนี่ยพอคนเห็นเนี่ยเขาจะได้มีโอกาสในการพิจารณาและสั่งจองแต่บางคนน่ะไม่เห็นนะฮะ จองเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้นั่งเงียบนะในตอนจองแต่ว่าพอมีพิธีนะคนได้เห็นพิธีได้เห็นเหรียญได้เห็นอะไรอยากได้แต่ว่ามันมันผ่านการจองมาแล้วอะครับ นั้นผมถึงบอกว่าการประชาสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นหัวใจ นั้นผมบอกนักสร้างนะครับนักสร้างทุกคนเนี่ยในปัจจุบันนักสร้างเนี่ยไม่ค่อยได้เน้นการประชาสัมพันธ์เป็นหลักทำไมฮะทำไมถึงไม่ค่อยเน้นการประชาสัมพันธ์เพราะว่าเขาคิดว่าเขา สามารถจะ สามารถจะขายของได้อยู่แล้วเพราะว่าเขามีกลุ่มเขามีคนที่จะทำประชาสัมพันธ์ในการบอกกล่าวอยู่แล้ว ผมบอกว่าอันนั้นเนี่ยเขาไม่ใช่ไม่ใช่การประชาสัมพันธ์แบบต่อเนื่องหรือประชาสัมพันธ์แบบเสถียรนะฮะ นะคือการประชาสัมพันธ์แบบนั้นน่ะการประชาสัมพันธ์เพื่อขาย ไม่ใช่การประชาสัมพันธ์แบบต่อเนื่องให้คนรู้หรือการประชาสัมพันธ์ให้ คนที่เขาอยากได้ไว้บูชาคือการประชาสัมพันธ์อยากขายเนี่ยจะขายเนี่ยมันจะใช้เวลาประชาสัมพันธ์แป๊บเดียวฮะ คือคือนะพอผุดมาก็รวมกันก็โปรโมทแป๊บเดียวพอขายของได้ก็จบฮะเขาก็ทิ้งเลย นี่คือการประชาสัมพันธ์ทำไมทำไม หลังๆมันถึงทำอย่างนี้ได้ที่ทำอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นงานลุ้น เวลานักสร้างเปิดจองมายอดจองเต็ม พอยอดจองเต็มเขาไม่ทำอะไรแล้วครับ เขาไม่ทำอะไรแล้วเพราะอะไรฮะก็เขาได้เงินไปแล้วเขาจะไปเสียเงินทำประชาสัมพันธ์ทำไมเรา นะแต่บางคน นะบางคนคิดนะนักสร้างบางคนบอกว่าเออต้องต้องทำประชาสัมพันธ์ต่อเพราะว่าคนที่เขาตัดเอาไปเนี่ยเขาจะได้มีช่องทางการขายแล้วนะคนที่เอาไปใช้เขาจะได้รู้เขาจะได้มีข้อมูลว่ารุ่นนี้สร้างปีไหนรุ่นนี้เสกเมื่อไรอะไรยังไงเขาจะได้มีข้อมูลแล้วเขาจะได้เก็บในอนาคตได้แต่นักสร้างไม่ได้คิดอย่างนั้นไม่ได้คิดอย่างนั้นแล้วฮะคิดว่าตัวเองได้เงินก็จบฮะ ก็สร้างไปเรื่อยๆได้เงินจบได้เงินจบก็เพียงแต่คิดงานขึ้นมานะพอคิดงานขึ้นมาก็เปิดจองเปิดจองพอได้ยอดเต็ม ก็ทิ้งงานประชาสัมพันธ์เลย แล้วก็ไปหารุ่นใหม่ แล้วพอสร้างรุ่นใหม่นะยอดเต็มก็ทิ้งการประชาสัมพันธ์เลยปรากฏว่ามันไม่เป็นแบบสมัยเก่าฮะสมัยเก่าเนี่ยนะพอเขาสร้างเสร็จประชาสัมพันธ์ต่อ ประชาสัมพันธ์ต่อคนที่เก็บไว้ สามสี่ ปีเขายังเอามาขายได้ฮะณวันเวลาผ่านไปสองปีสามปีสี่ปีห้าปีเขาเดือดร้อนเข้ามาขายก็ยังขายได้เพราะมันมีประวัติหมุนเวียนอยู่ในสื่อทั้งหมดนะเปิดไปตรงไหนก็เจอไปไหนก็เจอแต่บางรุ่นมันจบแล้วจบเลยแล้วในปัจจุบันเขาก็คิดอย่างนั้นว่าขายแล้วจบแล้วจบเลยได้เงินเรียบร้อยจบแล้วจบเลยผมบอกว่า นักสร้างต้องมี ผมบอกนะต้องมีฮะ ท่านต้องคิดนะครับว่าการที่จะทำให้วัตถุมงคลของท่านเนี่ยติดอยู่ในความนิยมแล้วเขาเล่นหาไป นานๆเนี่ยมันเป็นความภาคภูมิใจของตัวท่านนะ บางคนเนี่ยภูมิใจนะโอ้โหพระของเราสร้างมานี่ราคาเป็นแสนแล้วเหรอนะราคาราคาหลายหมื่นแล้วเหรอ แต่บางคน ไม่ได้สนใจเพราะว่าเงินตัวเองได้ไปหมดแล้วไม่จำเป็นว่าพระจะต้องขายได้หรือใครจะไปเล่นอะไรยังไงเขาก็ไม่ไม่ได้สนใจแล้วไอ้อย่างนั้นเนี่ยผมบอกว่ามันไม่ได้ครับท่านต้องสนใจเขาด้วยนะ สนใจพระของท่านด้วย นะครับสมัยเมื่อก่อนคนสมัยเมื่อก่อนเนี่ยผมอยู่หนังสือพิมพ์ผมรู้นะผมทำข่าวอยู่หนังสือพิมพ์เนี่ยท่านรู้ไหมผมก็จะยกตัวอย่างให้ท่านฟังอ่ะ นะยกตัวอย่างให้ท่านฟังอ่ะ ท่านรู้ไหมว่าวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งเนี่ยเขาทิ้งโฆษณาไว้เนี่ยเยอะมาก บางรุ่นเนี่ยนะครับเขาเอาไปลงโฆษณาหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์รายวันโฆษณาเต็มหน้าอยู่ที่หลักแสนนะฮะ อยู่ที่หลักแสนท่านท่านฟังผมนะ โฆษณาอยู่ที่หลักแสนนะครับครึ่งหน้าก็หลายหมื่นนะฮะนั่นลดเปอร์เซ็นต์แล้วนะถ้าจะเอากันแบบเต็มเน็ตเต็มหน่วยเนี่ยนะ สามสี่แสนบาท หน้าหนึ่งแล้ววันเดียวนะ วันเดียวกรอบเช้ากรอบบ่ายเนี่ยวันเดียวนะนะสามสี่แสนลดลงมาก็เหลือแสนกว่าบาทเต็มหน้านะแล้วก็ครึ่งหน้าก็อยู่ที่หลายหมื่นท่านรู้ไหมเขาลงโฆษณาวัตถุมงคลไปปัง วันเดียวหาย เขาจะต้องถ้าเขาโอนเงินให้กับ นะให้กับสื่อเขาโอนเงินเป็นแสน นะ ถ้าเขาไม่มีเงินโอน เขาอยากจะจ่ายค่าสื่อเป็นพระท่านคิดดูอ่ะ ท่านคิดดูองค์ละสองร้อยสามร้อยใส่รถไปพร้อมกล่อง เต็มหนึ่งรถกระบะท่านเชื่อผมไหมต้องเอาไปจ่ายเขาอะเต็มหนึ่งรถกระบะนะ นะเข็นเข้าไปจ่ายเขานั่น ท่านเห็นไหมว่าสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเขาคิดถึงเรื่องการประชาสัมพันธ์อย่างไรฮะ แต่เดี๋ยวนี้นักสร้างเดี๋ยวนี้ไม่ได้คิดถึงเรื่องการประชาสัมพันธ์อะไรเลยนะครับเพราะอะไรฮะเพราะว่าเขาเพียงแต่เปิดจองมายอดเต็มเขาก็เขาก็ปล่อยเลยครับนะเขาก็ปล่อยก็ทิ้งได้เลย นะก็ก็มันเงินมันเข้ามาหมดแล้วอ่ะเขาจำเป็นจะต้องไปทำประชาสัมพันธ์ต่ออะไรล่ะ นะบางคนยิ่งลดคอร์สลงอีกนะฮะ บางคนลดคอร์สแบบน่าเกลียดมากๆก็คือยังไงฮะนะขายของได้เรียบร้อยนะเงินได้มาแล้วนะไปบอกทางวัดลดไอ้นี่ไม่เอาไอ้นั่นไม่เอาไอ้นี่ไม่เอานะเสกในโบสถ์ไม่ต้องเสกแล้วนะเสกในกุฏิเดี๋ยวยกไปบางคนบอกไม่ต้องเสกในกุฏิแล้วเดี๋ยวโยงสายสิญจน์นะเข้าไปเสกกับคนอื่นโยงสายสิญจน์เข้าไปหาที่รถพอแล้วนะเสกแค่นั้นพอนะนี่คือความมักง่าย นี่คือความมักง่ายนะอะไรก็ไม่เอาหมดแล้วนะครับพอถึงวันนั้นบวงสรวงไม่ต้องนะพอเสียค่าพราหมณ์นะของไม่ต้องไอ้นู่นไม่ต้องไอ้นี่ไม่ต้องเพราะอะไรฮะก็อยากจะ save ค่าใช้จ่ายเงินได้ไปหมดแล้วนี่คือความมักง่าย แล้วแล้วความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ของวัตถุมงคลมันอยู่ตรงไหนอะครับ นะถ้าท่านทำอย่างนี้แล้วมันอยู่ตรงไหน นั่นผมจึงบอกว่า มันอะไรอะครับนะท่านไม่ทำไอ้ประชาสัมพันธ์ไม่เป็นไรแต่ท่านไปลดคอร์สทั้งหมดอย่างเงี้ยนะไอ้นู่นก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่เอาไอ้นั่นไม่เอาแล้วไอ้นี่ไม่เอาแล้วนะเสกนะก็ไปนะเดี๋ยวก็ขนไปแล้วก็ไปให้ท่านเสกแล้วก็ยกกลับแค่นั้นเหรอครับนั่นผมบอกว่านะทุกอย่างมันต้องมีความสำคัญนะครับนั้นโดยเฉพาะพิธีบวงสรวงเนี่ยท่านรู้ไหมการบวงสรวงมันมีตั้งแต่โบราณโบราณนะ นะไม้หลักเมืองท่านรู้ไหมเวลาเขามาทำหลักเมืองนะเขาไปตัดในป่าเนี่ยเวลาเดินเข้าไปนะเขาต้องทำพิธีพีนะฮะน่าจะมีของเข้าไปไหว้พีเพื่อขอขมาเพื่อขอบารมีเพื่ออะไรถึงจะตัดออกมาได้นะเขาจะทำแบบนั้นนะถามว่าเคยมีคนเอาไปตัดไหมเดี๋ยวนี้ก็มีเยอะเข้าไปก็ไปตัดแล้วก็เอาออกมาถามว่ามันดีไหมมันก็ มันก็เสียหายอะ อย่างน้อยเนี่ยมันเสียหายระยะยาวนะครับระยะยาวก็คือว่านะของที่เขาไม่อยากให้เขาไม่ได้อำนวยอวยชัยนะเพราะว่าคุณไม่ได้ขอเขา นะไม่ได้ขอเขาแบบเนี้ยฮะนั่นคุณต้องขอเขานะครับนะขอเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่เห็นตัวนะครับแต่ทำอะไรเนี่ยคุณก็ต้องขอ นะต้องมีการพี นะท่านเห็นไหมยุคจตุคามเนี่ยเขาเอาไปนะเอาไปพีในทะเลเห็นไหมต้องเอาวัตถุมงคลไปพีในทะเลอะไรคือการยึดการพีเป็นหลักนะครับก็คือการขอขมานะแม่คงคาขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เราไม่รู้ว่าเราไปล่วงเกินเมื่อไหร่ นะเราทำอะไรผิดเราก็ไปขอขมา นี่คือการบวงสรวงบอกกล่าวนะอัญเชิญเทพเทวามาเป็นสักขีพยานและมาอำนวยอวยชัยให้ นะพระอาจารย์อิดคุยกับผมท่านก็บอก นะว่า นะหลวงปู่เนื่องเนี่ยท่านเน้นตรงนี้มากนะ เน้นตรงนี้มากนะการตั้ง ดี พี ถูกการทำอะไรที่เป็นมงคลเนี่ยมันจะช่วยช่วยเสริมส่ง ให้งานดีแล้วก็เป็นสิริมงคลกับผู้สร้าง นี่อะครับเขาทำกันอย่างนี้ฮะ นะแต่ในยุคปัจจุบันนะผมบอกนะครับว่าทำไมอ่ะทำไมยุคเก่าเขาถึงต้องทำเป็นขั้นเป็นตอนทำไมต้องทำอย่างนั้นเพราะว่า เขาเปิดจองมาเนี่ยเขาจองระยะยาวฮะ เขาไม่เหมือนจองแบบในปัจจุบันนะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาเปิดจองเดี๋ยวผมจะไล่ให้ท่านฟัง ผมเคยพูดไปแล้วล่ะหลายท่านก็คงจะไม่เห็นภาพนะคือการจองพระสมัยเมื่อก่อนเนี่ย เขาต้องทำหลายอย่างเลยนะ หนึ่งก็คือทำโบชัวออกมา ทำใบจองออกมา ทำไวนิลออกมา ทำโปสเตอร์ออกมาทำไมต้องทำขนาดนี้เขาต้องทำฮะ ทำแล้วก็เอาไปที่ศูนย์พระต่างๆนะครับนะเอาไปวางจะมีคนเดินนะนะคนเดินเก็บยอดแล้วคนวางก็เอาไปวาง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 นะฮะติดต่อนะติดต่อศูนย์พระต่างๆแล้วก็เอาไปวางศูนย์พระก็จะเอาโปสเตอร์ไปติดในร้านนะจะเอาไวนิลไปติดนะจะเอาอะไรไป นะ ไปวางตัวอย่างพระไปวาง แล้วก็เปิดจองนะก็ นะพอพอได้ได้ที่เขาก็ลงหนังสือพิมพ์ลงโฆษณา ยี่สิบหกเปิดจองทั่วประเทศนะพอเปิดจองทั่วประเทศเขาก็ไปตามศูนย์พระ ไปตามศูนย์พระนั้นคนก็มาจองที่ศูนย์พระนั้นมาจองเขาก็ เขาเช็คในรายวันไม่ได้นะ วันเนี่ยเขาจะเช็คไม่ได้เขาจะเช็คในหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์เขาก็จะโทรถามร้านต่างๆว่ามียอดไหมมียอดไหมมียอด ถ้าร้านบอกว่ายอดไม่ดีเลยไม่มียอดเขาต้องทำประชาสัมพันธ์ต่อลงโฆษณาหนังสือพิมพ์หาจุดขายมาทำประชาสัมพันธ์ต่อเพื่อจะให้ยอดมันวิ่ง นะยอดมันวิ่งวิ่งพอสองอาทิตย์เขาเช็คใหม่ นะเออยอดมาดีก็ตุ้มตุ้มตุ้มไว้ก็เสียโฆษณาไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำโฆษณาทำประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆมีอะไรที่เป็นเทคนิคมาเสริมเขาก็จะเสริมเอาไปพีมวลสารเอารูปพีมาเอาอะไรมา ไอ้นั่นเป็นสมัยก่อน เขาเลยมีการประชาสัมพันธ์ทุกขั้นตอนจนจบงาน แต่ในปัจจุบันการสร้างพระ ทำยังไงครับในปัจจุบันเขาตั้งกลุ่มครับ เขามีกลุ่มไลน์มีกลุ่มอะไรมีหัวศูนย์อยู่ด้านในนะเปิดแบบออกมาปังโยนไปที่กลุ่มโยนไปที่หัวศูนย์บอกเดี๋ยวเปิดพร้อมกันทั่วประเทศวันนี้เปิดปุ๊บยอดเต็ม เฮ้ยยอดเต็มแล้วอะ โอ้ยยอดเต็มแล้วดีใจดีใจนะพระพระเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวไปคุยกับโรงงานก่อนว่าทำได้ไหมนะดึงไปก่อนนะดึงไปก่อนสักสามสี่เดือนห้าเดือนอะไรว่ากันไปเถอะนะเงินมันเข้ามาแล้วช่างมันนะทำไปทำไปเรื่อยๆไม่ต้องไปรีบเราทำงานสวยๆนะไม่ต้องไปรีบถามว่าทำไมไม่ต้องรีบล่ะก็เขาได้เงินไปแล้วจะไปรีบทำไมล่ะแต่ถ้าเขาไม่ได้เงินเขาก็ต้องรีบอ่ะเพราะอะไรอ่ะ มันไม่มียอดมันไม่มีเงินแต่ถ้ามีเงินเข้าไปแล้วไม่ต้องรีบแต่คนที่ต้องรีบคือใครฮะคือคนที่จองเมื่อไหร่จะออกเมื่อไหร่จะมีความเคลื่อนไหวเมื่อจะไหร่จะอะไรคนร้อนใจก็คือคนที่จ่ายเงินจองไปแต่คนที่เป็น เป็นนักสร้างเป็นคนไม่ต้องรีบเรื่อยๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบใจเย็นๆนะโอ้ยงานเราสวยสามเดือนห้าเดือนหนึ่งปีไม่ต้องรีบใจเย็นๆเงินอยู่ที่เราแล้วใจเย็นๆนี่คือในระบบปัจจุบันฮะ ไม่ต้องรีบครับใจเย็นๆนะนะใจเย็นๆนั้นท่านบอกอ่ะท่านก็รู้ท่านก็ใจเย็นๆแล้วกันไม่ต้องไปด่าเขาไม่ต้องไปว่าเขาก็ท่านจอง นะท่านจองในขณะที่ท่านอยากได้ท่านก็ต้องใจเย็นๆนะเพราะว่า นะคนสร้างเขาบอกมาแล้วว่าต้องใจเย็นๆนะท่านจะใจร้อนไม่ได้นะครับใจร้อนไม่ได้นะอย่างสมัยเมื่อก่อนกับสมัยนี้มันมีความแตกต่างกันนะท่านก็เห็นนั้นเนี่ย ท่านก็นะใจเย็นๆไว้ก่อนไม่ต้องรีบร้อนนะใจเย็นๆนะเงินเดี๋ยวผมเอาไปทำอย่างอื่นก่อนนะเอาไปหมุนนู่นหมุนนี่หมุนนั่นเอาไปทำอย่างอื่นก่อนใจเย็นๆนะบางคน <laughs> บางคนโรงงานก็ยังไม่ได้ไปจ่ายนะยอดเข้าไปแล้วโรงงานก็บอกโรงงานใจร้อนนะแล้วนะคนก็เก็บเก็บไปนะเก็บไปแล้วไปไปเป็นไงฮะนะการเก็บเงินไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยปรากฏว่านะผู้สร้างจะต้องไปไล่จากศูนย์จองต่างๆโอนเงินยังโอนเงินหรือยังนะผู้จองศูนย์ใหญ่ นะเงินก็เยอะต้องไปไล่โอนปรากฏว่า ไอ้คนที่ คนที่รับจองกับโรงงานได้ปรึกษากันโรงงานโทรถาม บอกว่านี่รุ่นนี้เนี่ยยอดเขาดีไหมอ่ะ รุ่นนี้ยอดเขาดีไหม ทำไมอ่ะทำไมเขาถึงยังไม่มาสั่งทำพระเลยทำไมเขาถึงไม่ขยับอะไรเลยอ่ะ นะ ไอ้คนไปสายก็บอกโอ้โหหนูโอ้ยผมก็จองได้เยอะนะหนูก็จองได้เยอะนะแล้วเนี่ยเขาก็เอาเงินไปแล้วด้วยแล้วเขาก็จะเอาเงินอีกแล้วแล้วยังไม่สั่งของที่โรงงานเลยเหรอโรงงานบอก เอ้าเหรอทำไมยังไม่สั่งของอ่ะนะมันต้องสั่งแล้วนะทำไมยังไม่สั่งเงินก็เก็บไปหมดแล้วอ่ะ ไม่รู้สิทำไมยังไม่สั่งเออ งานยังไม่ได้ไปสั่งโรงงานฮะ แต่เงินเก็บไปแล้วครับ เฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอในประเทศไทยมีครับก็ผมบอกแล้วไงไอ้ต่างประเทศเนี่ยคนนะ โรงงานน่ะถึงบอกว่าคนที่สั่งงานจริงๆนะทำงานที่เป็นนักสร้างเขาบอกว่านักสร้างพี่น้องชาวลาว เจ๋งกว่าว่ะเขาบอกหูเจ๋งกว่านะออกแบบไปนะบอกพอบอกว่าเงินทำเท่านี้โอนมาทั้งหมดเลย นะโอนมาเรียบร้อยคนไทยบอกว่าปั๊มเรียบร้อยแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วนะพระส่งไปแล้วสองเดือนสามเดือนยังไม่ได้ตังค์อ่ะ ไม่ยอมโอนไม่ยอมอะไรนี่คือนักสร้างบางคน เห็นไหมครับมันเกิดอะไรขึ้นฮะ มันเกิดอะไรขึ้นนั้นผมบอกว่ามันเป็นนะมันเป็นลูกระนาดนะมันจะผัดกันไปเรื่อยๆนะพอเงินเข้าไปแล้วโรงงานยังไม่ทำก็ช้ากันไปฝ่ายจะสั่งโรงงานโรงงานฝ่ายจะทำก็ช้ากันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ช้ากันไปแล้วโรงงานเนี่ยผมบอกนะครับ เราเคยไปซ่อมรถผมเคยไปซ่อมรถนะรถเสียฮะ รถเสีย นะเอารถไปซ่อม นะ เอารถไปซ่อมแล้วก็จะรีบไปทำงานบอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวซ่อมให้ผมนะเดี๋ยวบ่ายเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาเอานะผมกลับไปนะมันซ่อมฮะอีตอนที่เราอยู่มันก็ซ่อมให้นะ นะซ่อมนู่นนะถอดนู่นถอดนี่ถอดนั่นออกมานะ นะพอบ่ายเรามาปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่าถอดออกมากองไว้หมดแล้วแต่ไม่ทำฮะบอกว่าบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้นะเพราะว่าขั้นตอนมันเยอะนะมันยากแต่ที่ไหนได้พอไปถามพรรคพวกกันพรรคพวกบอกเพิ่งเอาเข้าไปซ่อมนะอีกหลายคนเอาเข้าไปซ่อมเขาซ่อมของคนอื่นก่อนเพราะเขาบอกว่ามันเป็นงานเร่ง <laughs> มันเป็นงานเร่งเขาเลยนะซ่อมของคนอื่นก่อนนะแล้วไปไปมามาเนี่ย ไอ้คนที่ไปนั่งเฝ้าอ่ะ นะนั่งเฝ้าว่าจะซ่อมเสร็จเมื่อไหร่นะมันซ่อมให้แต่คนที่ไม่ไปนั่งเฝ้านะครับนู่นเนี่ยนะเอารถไปทิ้งไว้สามวันยังไม่ได้รถเลย สามวันห้าวันเจ็ดวันยังไม่ได้รถเลย นะมันก็อยู่อย่างนั้นนะเพราะว่าเราไม่ได้ไปนั่งเฝ้าเขาเขาก็นั่งงานเข้ามานะรับเงินมัดจำเราไปแล้วบางคนจ่ายเต็มนะยิ่งจ่ายเต็มยิ่งช้านะไม่ใช่ไวนะนะจ่ายเต็มนะเอ้าค่าซ่อมเท่าไหร่ค่าซ่อมหมื่นนึงเอาผมโอนให้เลยหมื่นนึงเอาได้เงินเรียบร้อยแล้วเอาก็คนใหม่เข้ามาเขาก็ต้องรับคนใหม่อะดิแล้วก็ต้องทำเพราะว่าเงินนะ นะไอ้นั่นก็ไว้ก่อนไว้ก่อนมันก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ย นะเป็นลักษณะแบบนี้ผมบอกเออมันลามไปทุกวงการกันในลักษณะแบบเนี้ย นะมันลามไปทุกวงการกันนะนะก็ว่ากันไปนะครับท่านก็เห็นนะท่านก็เห็นนั้นเนี่ยก็ไปไล่ไล่เรียงกันนะไล่เรียงกันดูนะครับนี่ก็พูดให้ฟังนะครับนะพูดให้ฟังอย่างนี้อ่ะ